สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมนะคะ ในคลิปนี้จะทำนายดวงเรื่องความรักนะคะ เป็นของช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ของชาวราศีกุมภ์ ทั้งคนที่มีสถานะโสด สถานะที่ไม่ชัดเจน แล้วก็ของคนที่มีคู่นะคะ ชาวราศีกุม เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ของชาวราศีกุมภ์ เรามาเริ่มจากคนโสดก่อนละกันนะคะ คนที่มีสถานะโสดนะ ชาวราศีกุมภ์ ความรักของคุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยเพราะอะไร คุณอยากพักผ่อน คุณอยากหยุดนิ่ง อยากพักในเรื่องหัวใจ เหมือนกับว่าที่ผ่านมา คุณเหนื่อย คุณทุ่มเทให้กับความรักมากเกินไป จนที่ไม่กลับมามองย้อนรักษาหัวใจตัวเองนะ คือแบบรักใครแล้วแบบรักสุดหัวใจนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน อยากพักผ่อนนะ คุณเหนื่อยเหลือเกิน คุณเหนื่อย คุณอยากพักผ่อน เพราะที่ผ่านมาคุณเจอความรักที่คุณต้องตาม คนรักของคุณ คนรักเก่าของคุณ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ หน้าตาดีนะคะ คุณก็เลยเหนื่อย อยากพักผ่อนเหลือเกิน บางคนก็ผิดหวังกับความรักครั้งเก่าที่ผ่านมานะคะ อยากหยุดนิ่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเมื่อปัจจุบันนะคะ ที่คุณต้องเจออยู่นะ คุณก็ยังหวนคิดถึงความรักที่มันดีๆนะคะ ความรักที่เคยมีความสุขด้วยกันเนาะ ก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะนะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ มีเพื่อนเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาจจะเกี่ยวในเรื่องของงานเนาะค่ะ มีการเจรจา มีการพูดคุยพบปะ ดังนั้นคนรักของคุณส่วนใหญ่จะผ่านเข้ามาจากในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงาน เหมือนคุณไม่อยากเริ่มต้นก็ได้เหมือนกัน บางคนก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะคะ เข้ามา มีไหมคนรักที่จะเข้ามาก็มีนะคะ ผ่านในเรื่องของงาน แต่เหมือนคุณก็ยังไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่เนาะค่ะ ยังอยากโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่านะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเจ็บกับความรักครั้งเก่าที่คุณให้ใจเข้าไปเต็มร้อยแล้วคุณก็เลยผิดหวัง ช่วงนี้มันยังอยู่ในช่วงที่ต้อง เยียวยาหัวใจไปก่อนเนาะค่ะ อยากพักก่อน อยากหยุดก่อน ถ้าถามว่ามีเข้ามาไหมก็มีค่ะ เพราะคุณก็ เป็นคนที่หน้าตาดีดูดีนะ ชาวราศีกุม คุณมีเพื่อนเยอะนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานก็เลย มีคนเข้ามาเจรจาติดต่อเรื่อยๆนะคะ คาดหวังอยากจะมีความรักที่ดีอยู่นะคะ ถ้ามีดีก็ดีเนาะ เห็นมีคล้ายๆกับว่า เข้ามาผ่านในเรื่องของงาน อาจจะเป็นเจ้านายนะคะ เป็นหัวหน้างานก็ได้ค่ะ เป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะ ยศมีตำแหน่งฐานะดีก็ได้ค่ะ เป็นคนที่ เข้ากับ ผู้คน ได้ง่ายนะคะ มองดูแล้วก็ดูเป็นคนใจดี ดูเป็นคนอบอุ่น จะมีคนประมาณนี้ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้นะ ชาวราศีกุม คุณจะอยู่ครองโสดอีกนานไหม หรือคุณ จะมีตัวเลือกในเรื่องของความรักเข้ามาไหม จะเจอคนดีไหม เป็นความรักที่ เหนื่อยเหมือนกัน บางทีก็เป็นความรักที่แบบแอบ ยังไม่เปิดเผย ไม่ว่าด้านคุณหรือทางเขา หรืออาจจะมีคนแอบชอบคุณก็ได้ค่ะ อาจจะมีคนแอบชอบคุณอยู่ แต่ยังไม่กล้าเปิดเผยกับคุณ กลัวคุณปฏิเสธเขาไปนะคะ ก็เลยขอมีความสุขแบบนี้ไปก่อนนะคะ เพราะถ้าเปิดเผยไปกลัวโดนเทก็ได้เหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคนรักนะคะ แต่ยังมีความรักที่ดีๆเข้ามา จะมีคนเข้ามามอบโอกาส นะคะ สิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ บางคนก็ผ่านเข้ามาที่บอกไปว่า อาจจะผ่านในเรื่องของเพื่อนแนะนำมา ผ่านในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ค่ะ คนนี้อาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ ตัวตนจริงๆของคุณน่ะ คุณก็รู้นะคะ คุณรู้ทุกอย่าง คุณรู้ทุกความเคลื่อนไหวนะคะ ว่าจะมีใครเข้ามายังไงบ้าง จะมีใครติดต่อเข้ามาบ้างเนาะ เพราะว่าชาวราศีกุมคุณเป็นคนช่างสังเกตนะคะ เป็นคนละเอียดอ่อนนะคะ เป็นคนที่อย่างรู้ฟ้าดิน ถ้ามีคนเข้ามาดี คุณก็รู้โดยเซนส์ของคุณเลยนะคะ ว่าคนนี้ดีไหม หรือจะเข้ามาหลอกๆ หรือเข้ามาหยอกๆ เนาะ ค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีกุมนะคะ ยังไงก็อยู่ที่คุณแล้วแหละ คุณเป็นคนที่จะตัดสินใจเองนะคะ ว่าคุณจะเลือกคบคนไหน หรือไม่คุณก็อยู่เป็นโสดไปก่อนนะคะ ไม่รีบร้อนในเรื่องของความรัก เพราะมีเข้ามาเรื่อยๆ เพราะชาวราศีกุมเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ อารมณ์ดี ใครๆเห็นนะคะ ผู้คนเห็นนะคะ เพศตรงข้ามเห็นก็อยากเข้ามาพูดคุยนะคะ มาพูดคุย มาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็มีความสุข เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ อารมณ์ดีนะ สำหรับคนโสดชาวราศีกุมนะคะ ผ่านไปแล้ว ต่อไป เป็นของคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีกุม คนที่ไม่ชัดเจน ก็ยังนะ มองดูแล้วว่ายังนะคะ เพราะว่า ยังเหมือนกับว่ายังตัดสินใจในบางเรื่องยังไม่เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นทางคุณ หรือว่าทางเขา แต่ที่หลักๆมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณแหละ คุณยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เด็ดขาด คุณยังเดินหน้าไม่ได้ แล้วก็ถอยก็ถอยไม่ได้อะค่ะ เหมือนกับว่ายังอยู่กึ่งกลาง ยังอยู่กึ่งกลางอยู่นะคะ ยังไปไหนไม่ได้ หรือไม่ก็ยังเลือกใครไม่ได้ ยังเลือกใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เนาะ อาจจะมีเรื่องที่มาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นในเรื่องของ ธุรกิจ หรือไม่ก็การลงทุน ที่ทำไปด้วยกันนะคะ ประมาณนั้น ทำให้ยังไม่ชัดเจนเนาะ บางทีบางคนก็อาจยังคิดถึงคนรักเก่า ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้นะคะ ก็เลย move on ออกมาไม่ได้ เนาะ ทั้งที่ปัจจุบันอาจจะมีคนใจดีที่อายุเยอะกว่า คนนี้สายเปย์นะคะ พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะให้ทุกอย่างกับคุณ แต่คุณยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ เพราะคุณยังลืมอดีตไม่ได้ คุณยังมีความหวัง คุณยังมีความหลัง อดีตครั้งเก่ามันยังเป็นความรักที่ดีอ่ะ ยังมีความสุขอยู่นะคะ พอหวนคิดถึงความรักครั้งเก่าทีไรคุณก็ หมายถึงว่าคุณก็ยังไม่ลืม เพราะฉะนั้นคุณก็เลยยังเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะคะ คนที่เข้ามาใหม่ คนที่คุณพูดคุย คนที่คุณศึกษาดูใจ คนนี้ก็ดีนะ เรียกว่าสายเปย์ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ มีความรักเข้ามานะคะ เป็นความรักที่ดี แต่ตัวคุณยังเลือกตัดสินใจไม่ได้เนาะ โอเค ก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ที่ไม่ชัดเจนนะ ชาวราศีกุม คุณมีเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์มาก ขอไพ่เพิ่มเติมค่ะ สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ ชาวราศีกุม หรือไม่บางคนก็ เนี่ย มันเป็นการ เดินหันหลังออกมา จาก ความรักครั้งเก่า บางคนก็หันหลัง แต่หันหลังออกมาด้วยความเจ็บ เจ็บปวดเหลือเกินนะคะ เป็นทุกข์ บางคนก็โดนหักหลัง หักหลังจากคนรักเก่า หรือถูกหักหลังจากมือที่3ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เหนื่อย แล้วก็ท้อ นะคะ จึงยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นในความรักครั้งใหม่ บางคนก็ถึงขั้นแบบปลีกวิเวกอยู่คนเดียว หรือไม่ก็ ถึงขั้น ถ้าจะแต่งงาน ถ้าจะมีคู่ก็คงนานนะคะ อาจจะเกี่ยวกับ เข้าวัดฟังธรรมไปก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้พูดถึงบางคนนะคะ บางคนบางกรณีนะคะ ค่ะ มันเป็นความรักที่ซับซ้อน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ค่ะ มันยังคลุมเครืออยู่นะคะสำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ โอเค ชาวราศีกุมภ์คนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นของคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ มีครอบครัวแล้ว ก็มีความสุข มีความสุขเป็น ชีวิตคู่นะคะ เป็นชีวิตคู่ ที่ ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนาะเป็นชีวิตคู่ อาจจะเป็นชีวิตคู่ที่เริ่มจากการคบกันเป็นเพื่อนมาก่อนนะคะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขฝ่าฟันมาด้วยกันนะคะจากคนที่คบจากการเป็นเพื่อนมาก่อนและต่อมาเป็นชีวิตคู่เป็นคู่รักนะคะความรักครั้งนี้มันจะยาวนานหน่อยนะคะมันจะมั่นคงมากกว่าชีวิตคู่ของคน ที่จากที่ไม่เคยได้เรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันมาก่อนนะคะชาวราศีกุม เป็นความรักที่สดใสนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงเป็นการเริ่มต้นก็ได้ค่ะเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้นะสำหรับ ชาวราศีกุม คนที่ มีสถานะ แบบมีคู่แล้ว คนที่สถานะมีคู่ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือคู่รักนะคะ ไพ่เพิ่มเติมนะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม ไพ่บอกว่าระวังการถูกหักหลัง ระวังความผิดหวัง แต่ไม่เป็นไรจะเจอความรักที่ดีๆนะคะหรือไม่ก็กับคนเก่าก็ได้ค่ะเป็นการเริ่มต้นสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเคยทำให้คุณ เสียใจนะคะแต่ปัจจุบันเขาจะทำให้คุณ ดีขึ้นนะคะเป็นการเริ่มต้นเป็นการขอโทษนะคะเป็นการปรับตัวนี่ไงมีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทัศน ลักษณะนิสัยนะคะทัศนคตินะคะซึ่งกันและกันนะคะเป็นการเรียนรู้เนาะทั้งสองฝ่ายนะคะก็เลยทำให้ มีการเริ่มต้น มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ จากที่ผ่านมาอาจจะเคยผิดไปนะคะต่อไปนี้ ชีวิตคู่ชีวิตรักจะดีขึ้นนะคะมีการเริ่มต้น อาจจะเกี่ยวกับชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีชาวธาตุน้ำเข้ามากรกฎมีนพิจิกนะคะ โอเค สิ้นปีแล้วนะคะสิ้นเดือนแล้วสิ้นปีแล้วขอให้ชาวราศีกุมนะคะทุกๆสถานะนะคะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะขอให้ชีวิตพบเจอคนดีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ